เรือขนส่งสินค้าลำแรกของโลก การขนส่งสินค้าทางเรือคือรูปแบบการขนส่งโลจิสติกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้าโลก เพราะสามารถรองรับปริมาณสินค้าได้มาก ต้นทุนต่ำ มีความปลอดภัย และครอบคลุมเส้นทางการค้าทั่วโลก ซึ่งเป็นรูปแบบการขนส่งหลักที่ The Hub Furniture ขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย กว่าที่จะมาเป็นเรือขนส่งสินค้าที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เคยสงสัยไหมว่าเรือขนส่งสินค้าลำแรกของโลกหน้าตาเป็นแบบไหน และมีพัฒนาการอย่างไรบ้าง ย้อนกลับไปในอดีตประมาณ ห้าพัน ปีก่อน มนุษย์เริ่มรู้จักการใช้เรือไม้ลำเล็กๆสำหรับล่องแม่น้ำไนล์ในอียิปต์เพื่อขนส่งเมล็ดพืช เครื่องมือ และของใช้จำเป็นระหว่างชุมชน ซึ่งนับเป็นรูปแบบแรกๆของการขนส่งทางน้ำ ต่อมานักโบราณคดีได้ค้นพบเรือที่มีชื่อว่าเรืออูลูบูรุน อายุราว สามพัน ปีก่อนคริสตกาล เป็นเรือไม้ซีดาเลบานอน ความยาวเกือบ สิบห้า เมตร ที่จมอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน บรรทุกสินค้าหลากหลาย เช่น ทองแดง ดีบุก เครื่องแก้ว งาช้าง และเครื่องประดับ ชี้ให้เห็นว่าในยุคนั้น มนุษย์รู้จักสร้างเรือที่มีไว้สำหรับขนสินค้าข้ามภูมิภาค จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบหก เป็นยุคของเรือสำเภาจีน หรือจัง เป็นเรือโบราณของจีนที่มีลักษณะโดดเด่น ด้วยใบเรือที่แข็งแรง ทนทาน เหมาะแก่การเดินเรือระยะไกลเพื่อการค้าขายและเรือคาราเวลของยุโรป เป็นเรือเดินสมุทรขนาดเล็กที่มีการพัฒนาใบเรือรูปสามเหลี่ยมในศตวรรษที่ สิบห้า โดยชาวโปรตุเกส เพื่อใช้ในการสำรวจชายฝั่งทะเลแอฟริกา และมหาสมุทรแอตแลนติก ใบเรือช่วยให้เรือแล่นได้เร็วขึ้นและมีความคล่องตัวสูง นอกจากใช้ในการสำรวจแล้ว ยังใช้แล่นข้ามมหาสมุทรเพื่อค้าขายผ้าไหม เครื่องเทศ และทองคำอีกด้วยต่อมาในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม โลกที่มีวิวัฒนาการมากยิ่งขึ้น เกิดเป็นเรือกลไฟทดแทนเรือที่พึ่งพาลม เรือกลไฟหรือสตีมเมอร์ เป็นเรือที่ใช้เครื่องจักรพลังไอน้ำในการขับเคลื่อน แทนการใช้ใบเรือและแรงลม โดยใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง ทำให้การเดินเรือเร็วขึ้น มั่นคงขึ้น และคาดการเวลาได้แน่นอนกว่าเรือใบขนาดที่ใหญ่มากขึ้นมีตั้งแต่ความยาว ยี่สิบ เมตร ไปจนถึง สองร้อย เมตร โดยเจ้าของตำแหน่งเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นมีชื่อว่า เอส เอส Great Eastern เรือกลไฟสัญชาติอังกฤษที่เปิดตัวในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด จนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะเป็นยุคที่ตู้คอนเทนเนอร์ได้ถูกคิดค้นขึ้น โดยชายชาวอเมริกันที่ชื่อว่า มัลคอม แมคลีน การเกิดขึ้นของตู้คอนเทนเนอร์ทำให้การจัดเรียงสินค้าในตู้ ทั้งการโหลดและขนถ่ายเรือกลายเป็นเรื่องง่าย รวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาล ซึ่งตู้คอนเทนเนอร์ตู้แรกถูกขนถ่ายลงบนเรือที่มีชื่อว่า Ideal X เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ลำแรกของโลกขนาดความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เมตร สามารถจุตู้คอนเทนเนอร์ได้เพียง ห้าสิบแปด ตู้เท่านั้น แต่ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของยุคการขนส่งด้วยตู้คอนเทนเนอร์มาตรฐาน ที่ปฏิวัติระบบโลจิสติกส์และการค้าระหว่างประเทศอย่างสิ้นเชิง ไม่มีหลักฐานระบุชัดเจนว่าเรือขนส่งสินค้าลำแรกของโลกคือลำไหน เพราะการขนส่งสินค้าด้วยเรือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จากเรือไม้ลำเล็ก สู่เรือขนส่งสินค้าเหล็กลำใหญ่ ที่สามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้นับหมื่นตู้ และสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาล นำเข้าหรือเดินตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ประเทศจีนต้อง The Hub Furniture